สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในแมป หาเต่ากันนะครับ ทุกคน
พูดดังๆ
ก็เกมนี้ก็จะง่ายเหมือนเดิม
พูดดังๆ
นะครับ ทุกคนเกมนี้ก็น่าจะง่ายเหมือนเดิมนะ โอเค obby เลย obby เพื่อไปเอาเต่า rainbow เฮ้ย ชืบ มาเอาใหม่เอาใหม่ ชึบ มาเต่า rainbow สลิง มองหากระเบื้องสีขาวและสีแดงกระเบื้อง ผมก็สนใจอยู่ครับทุกคน ไปที่ภูเขาไฟ
ที่พูดมันได้คือดำน้ำอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอคะ ลีลาเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
PG
โอ้มันก็ดีนะ ตรงนั้น
ภาคด้วยสิครับ
จึ๊บ โอ้ยร้อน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  ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้มันเจ็บนะโอ้ยร้อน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  ร้อน ร้อน
ยูทูบบ้า เอ้ยยูทูบเบอร์
โอเค ตรงนี้แหละมันเขาบอกว่ายาก ไม่ยาก ไปบน ภูเขาไฟต่อ
พูดดังๆหน่อย
ไปบนภูเขาไฟต่อ เกมนี้ผมห้ามเหยียบสีเขียว จึ๊กเกือบโดนเกือบเอาใหม่เอาใหม่ ห้ามโดนสีเขียวนะกดห้ามโดนสีเขียว ชึบเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองห้ามโดนสีเขียว แล้วผมจะไปเก็บบนพื้นได้ไง ใช่ป่ะทุกคน ได้อยู่เผื่อภัยไม่ใช่ ภายใต้น้ำตก คัน เหมือนเห็นยังไม่เห็นเต่า เขาบอกว่าภายใต้น้ำตกอะน้ำตกลูกไหนก็ไม่รู้ มาใบไม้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 มันออกยาก <coughs> ไป โอ้โห โอ้โห เขาไม่ให้ออบบี้แบบนี้หรอก ใช่ปะทุกคน ภายใต้น้ำตก โอเคผมจะ ลงไปตรงน้ำตก เออเต่าแอปเปิลมันไปอยู่ในน้ำนี่ ผมจะไปหายังไงต่อ
หาได้กี่ตัวแล้วเนี่ย เข้าไปหาให้ได้กี่ตัว
14
ครบ20เหรอ
ใช่ใช่จึงจะไปด่านต่อไปได้
อ่า
เจอละ
พอครบ20เสร็จก็เป็น EP 1แล้วกันแล้วด่านต่อไปก็เป็น EP 2โอเคไหม
โอเค เอ้ยบนหินนี้มันร้อนจริงๆอุ้ยร้อนร้อนร้อน
ได้เต่าอะไรเมื่อกี้
ไม่ต่อเป็นตา ในบ้านเช็คดูแล้ว เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแบบ แฮ่ แฮ่ คิดว่ามองไม่เห็นนะ คิดว่ามองไม่เห็นนะ คิดว่า เอ้ย มันสักทีดิ
เข้าไปดูคำใบ้ดิ
คำใบ้มันไม่มี
ไม่มีได้ไงนะต้องมีทำไมมันได้ส่องเหรอ
อะไรอ่ะ ภายใต้น้ำตก โอ้ ได้ เพื่อแพ้ ไม่แช่ เป็น เรียบเตือน พวกพ้องร้องเรียก
เพลงอะไร
กาอีกาดำรู้จักกับเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่ใช่เชือน รีบเตือน <gasps> พวกของ ร้องเรียกมาสเอเอเอ เอ คาปูชิโน่ซาเอเอ เอ เอเอเอ เอ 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 เอเอ เคยผ่านมาแล้วนี่ โอ้แต่ว่าหาไม่เจอ อันนี้เจอแล้ว ลงไปฮะ อือหือ
หาไม่ครบอะไรเมื่อกี้ในน้ำอะ
น้ำ
ท่อนี่ลงมาในท่อนี่นะ
จริงดิ เฮ้ยมันเมื่อกี้พ่อเห็นอยู่ข้างบน เห็นว่ามันอยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อมีรูปให้ดูด้วยเหรอ
ใช่ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย อีเต่าตัวเมื่อกี้ ได้เผื่อแพ้ไม่ใช่ มันบอกว่ามันอยู่แถวๆนี้นะ แถวๆน้ำอ่ะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูตรง สัญลักษณ์ก่อน เจ้าเต่าใหญ่ มันไม่มีบนไหนแล้วนะ เว้นกันแดด เจอแล้วเจอแล้วทุกคน
เจอแล้วเหลือกี่ตัวแล้ว
เหลืออีก
หนึ่งตัว
ใช่ใช่ใช่
ใครเคยเล่นคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ใช่ไหมครับ
จืบ
ครบยัง
เคล็ดลับ มันบอกว่าอยู่บนน้ำตก
บนน้ำตก
โอ้ ลืมเก็บไปได้ไงเนี่ย ใช่ป่ะพ่อ
ใช่
โอเค ถ้าเราเก็บตัวนั้นก็เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว มันอยู่ตรงนี้ นี่ลืมอบที่โอเค เราต้องกระโดดตรงสาลายก่อน ซาเรง <sighs> สตี
ครบยัง
เต่าบิน เต่าบินเหรอ เต่าบิน อยู่แถวๆนี้นะ ตรงบันได ตรงกลาง
หายเจอ
มันอยู่ตรงบันไดนะ รู้แหละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ